สวัสดีค่ะ วันนี้ Sleep-Lon ช่องของคุณนอนไม่หลับ ก็มีเรื่องเล่าจากคดีฆาตกรรมปริศนา มาเล่าให้เพื่อนๆ ได้ฟังกัน ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆ ที่เรานำมาฝาก และวิดีโอนี้ก็คือเรื่อง
คดีฆาตกรรมบ้านต้องสาป EP 2 เงามืดแห่งคำสารภาพ ความเดิมตอนที่แล้ว คดีฆาตกรรมปริศนาที่บ้านเก่าริมคลอง ได้ทิ้งคำถามมากมายเอาไว้ เสียงกรีดร้องในคืนฝนตก ยังคงก้องอยู่ในหัวของคนที่ได้ยิน ศพไร้เงา แต่เต็มไปด้วยร่องรอยการต่อสู้ ยังคงเป็นปริศนา โยฮันและคนในหมู่บ้าน ต่างถูกพันธนาการด้วยอดีตที่ไม่อาจลบเลือน แต่ในความเงียบสงัดของคืนใหม่ ความจริงกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ รุ่งเช้าวันใหม่ อากาศในหมู่บ้านกลับหนาวเย็นผิดปกติ เสียงหมาเห่าหอนดังขึ้นพร้อมกัน ราวกับรู้สิ่งที่มนุษย์ไม่รู้ ผู้คนตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดระแวง สายตาทุกคู่หันไปที่บ้านริมคลองอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มกลับเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุใหม่ พวกเขาพบคราบเลือดจางๆ ที่ยังติดอยู่ตามพื้นไม้เก่า แต่ที่น่าตกใจกว่าคือ ร่องรอยเท้าที่ไม่เคยถูกบันทึกมาก่อน เหมือนใครบางคนยังวนเวียนอยู่ในที่แห่งนั้น แม่เฒ่าประจำหมู่บ้าน เล่าขานตำนานเก่าว่า บ้านหลังนั้นสร้างทับสุสานโบราณ ใครที่เคยทำผิดบาป มักจะถูกผีเฝ้าที่นั่งพิพากษา และผู้ตายทุกคนจะกลับมาถามหาความจริง โยฮันนั่งเหม่อมองไปที่แม่น้ำ ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลและไม่เป็นสุข เขายังจำคืนวันนั้นได้ชัดเจน คำพูดสุดท้ายของเพื่อนสนิทยังคงหลอนหู ถ้าแกอยากให้ฉันหายไปจริงๆ ก็ระวังตัวไว้ เสียงนั้นดังขึ้นซ้ำๆในความฝันของโยฮัน จนเขาไม่แน่ใจว่า นั่นเป็นเพียงความทรงจำ หรือเป็นเสียงที่ดังขึ้นจริงจากเงามืดในบ้าน คนในหมู่บ้านเริ่มพูดกันว่า โยฮันอาจรู้ความจริงมากกว่าที่เล่า เขาถูกจับจ้องทุกย่างก้าว ราวกับเป็นผู้ต้องหา แต่โยฮันกลับเงียบ ไม่ตอบคำถามใดๆ สายตาเขาเต็มไปด้วยความลับที่ไม่อยากเปิดเผย คืนต่อมาเสียงฝนก็ตกหนักอีกครั้ง ฟ้าแลบสว่างจนเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงหน้าต่างบ้านเก่า เงานั้นไม่ไหวติ่ง ราวกับกำลังมองใครบางคนอยู่ และหายไปในวินาทีที่ฟ้าผ่าลงมา ตำรวจพบหลักฐานใหม่ในห้องใต้ดิน เป็นเสื้อผ้าที่มีคราบเลือดและฉีกขาด พร้อมกับจดหมายที่ยังเขียนไม่เสร็จ จดหมายนั้นลงชื่อด้วยชื่อของเพื่อนสนิทโยฮัน ข้อความในจดหมายกล่าวโทษใครบางคนอย่างรุนแรง เขาเขียนว่าถูกกดขี่ ถูกดูถูกมาตลอด และเขากำลังจะเปิดเผยความลับทั้งหมดในวันรุ่งขึ้น แต่จดหมายนั้นไม่เคยถูกส่งออกไป ข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้านว่า เพื่อนสนิทของโยฮันไม่ได้ตายธรรมดา แต่ถูกทำให้หายไปเพราะความอิจฉา ความสัมพันธ์ของทั้งสองถูกขุดคุ้ยขึ้นมาอย่างละเอียด ไม่มีใครมองโยฮันเหมือนเดิมอีกต่อไป โยฮันพยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้ฆ่าใคร แต่ยิ่งเขาพูดมากเท่าไหร่ คนกลับไม่เชื่อแม้แต่น้อย เสียงซุบซิบในตลาด เสียงกระซิบในวัด ทุกที่เต็มไปด้วยข้อกล่าวหาที่มองไม่เห็นตัว คืนหนึ่ง โยฮันเดินไปที่บ้านเก่าเพียงลำพัง เขาตั้งใจจะพิสูจน์ความจริงให้ทุกคนเห็น ประตูไม้ส่งเสียงเอียดอาร์ตเมื่อเขาผลักเข้าไป กลิ่นอับชื้นตลบอวบราวกับต้อนรับการกลับมา ในห้องโถง เขาเห็นเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่ง เก้าอี้นั้นโยกไปโยกมาเบาๆ แม้ไม่มีใครนั่ง เสียงฝีเท้าดังขึ้นรอบๆตัว แต่เมื่อหันไปกลับไม่เห็นใคร เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หู แกจำได้ไหม คืนที่เราทะเลาะกัน โยฮันหน้าซีด เหงื่อไหลท่วมตัว เขารู้ว่านั่นคือเสียงของเพื่อน ไฟตะเกียงในบ้านติดขึ้นเองอย่างช้าๆ และเงาของคนหลายคนปรากฏขึ้นบนผนัง แต่ในความเป็นจริง ห้องยังคงว่างเปล่า เหมือนเงาทั้งหมดกำลังตัดสินเขา โยฮันทรุดลงคุกเข่า ร้องไห้และสารภาพ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่าเพื่อน แต่ความเกลียดชังที่กดไว้ในใจต่างหากที่ผลักเพื่อนไป เงาบนผนังเริ่มขยับ ราวกับรับฟังคำพูด ทันใดนั้น ลมแรงก็พัดเข้ามา หน้าต่างเปิดกว้างจนเสียงดังสนั่น เงาทั้งหมดหายไป เหลือเพียงเงาหนึ่งที่ยังอยู่ เงานั้นยืนชี้นิ้วมาที่โยฮัน โยฮันกรีดร้องและวิ่งหนีออกมา เขาล้มลงกลางฝน สั่นสะท้านทั้งตัว แต่เมื่อเงยหน้าขึ้น เขาเห็นใครบางคนยืนอยู่ตรงหน้า เป็นเพื่อนสนิทที่ควรตายไปแล้ว ชายคนนั้นใบหน้าซีดขาว ดวงตาว่างเปล่า เขาพูดแค่เพียงว่า ฉันยังไม่ได้ไปไหน โยฮันแทบขาดสติ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ภาพนั้นติดตามแม้กระทั่งหลับตาลงไป ตำรวจตามมาเพราะได้ยินเสียงกรีดร้อง แต่พวกเขากลับไม่เห็นใครเลยนอกจากโยฮัน เสื้อผ้าโยฮันเปียกโชกเต็มไปด้วยโคลน และมือของเขามีคราบเลือดติดอยู่ โดยไม่รู้ว่ามาจากไหน หลักฐานถูกส่งตรวจในห้องแลบ ผลที่ออกมาน่าตกใจ เลือดนั้นตรงกับ DNA ของเพื่อนที่หายไป ทั้งที่เขาควรตายไปแล้วเมื่อ10 ปีก่อน ทุกอย่างเริ่มซับซ้อนจนเกินจะอธิบายได้ คนในหมู่บ้านบางคนเชื่อว่า เพื่อนสนิทยังไม่ตาย แต่ถูกซ่อนเอาไว้ที่ไหนสักแห่ง บางคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณกลับมาทวงความจริง ทั้งสองคำตอบต่างทำให้เรื่องยิ่งสยอง โยฮันถูกควบคุมตัวเพื่อสอบสวน เขาพยายามอธิบายว่าทั้งหมดคือฝีมือของผี แต่ตำรวจไม่เชื่อแม้แต่นิดเดียว เขาถูกตราหน้าเป็นฆาตกรอย่างสมบูรณ์ คืนที่เขาอยู่ในห้องขัง เสียงฝนตกดังต่อเนื่อง โยฮันเงยหน้ามองหน้าต่างเล็กๆ และเห็นเงาคนยืนมองเขาอยู่ข้างนอก เงานั้นค่อยๆยกมือขึ้นเคาะกระจก เสียงเคาะก้องสะท้อนในห้องแคบ โยฮันกรีดร้องลั่นจนผู้คุมต้องรีบวิ่งมา แต่เมื่อเปิดไฟก็ไม่เห็นใครเลย เรื่องราวเดินทางมาถึงจุดที่ทุกอย่างพร่ามัว ความจริงกับคำโกหกเริ่มแยกไม่ออก โยฮันคือฆาตกร หรือเป็นเพียงเหยื่อของเงามืดกันแน่ และใครกันแน่ที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อนสนิท หรือเพียงภาพลวงตา คดีฆาตกรรมปริศนานี้ จบลง แต่ความสงสัยจะยังตามหลอกหลอนไปตลอดกาล
คดีฆาตกรรมปริศนาเรื่องนี้ก็จบลงแล้ว ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึง EP นี้ หากชอบก็กดไลค์ให้กับช่องเราด้วย แล้วในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็กดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ